น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้ผมได้มาเป็นประธานการประชุม GBC นะครับร่วมกับท่านพลเอกเตียเซียฮารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชานะครับที่จังหวัดเกาะกงราชอาณาจักรกัมพูชา นะครับวัตถุประสงค์ของการประชุม GBC ในครั้งนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการตามผลการประชุม GBC ครั้งที่แล้วที่มาเลเซีย โดยเฉพาะข้อตกลงหยุดยิงรวมทั้งแนวทางการดำเนินการต่อไป เพื่อนำสันติภาพและความสงบสุขกลับมาสู่พื้นที่ชายแดนได้อย่างถาวร การหารือในวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่น ที่ประชุมได้รับทราบความคืบหน้าในหลายด้านนับตั้งแต่การประชุม GBC ครั้งที่แล้ว ซึ่งถือเป็นความสำเร็จในการใช้กลไกทวิภาคีเพื่อแก้ไขปัญหาระหว่างกัน และเป็นการยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายจะยึดมั่นในแนวทางนี้ต่อไป ถึงแม้ว่ายังมีข้อห่วงกังวลบางประการที่ทำให้ฝ่ายไทย รวมถึงพี่น้องประชาชนไทยไม่สบายใจอยู่และอาจเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นฟูความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้กลับไปเป็นดังเดิมอยู่บ้างก็ตาม แต่สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบร่วมกันในวันนี้และเป็นการพัฒนาการสำคัญจากการประชุม GBC ในครั้งนี้ได้แก่ 1. การถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนกลับสู่ที่ตั้งปกติ โดยฝ่ายเลขานุการ GBC และ RBC จะหารือกันภายใน 3 สัปดาห์ เพื่อจัดทำแผนดำเนินการและเริ่มเคลื่อนย้ายกำลังตามกรอบเวลาที่กำหนด โดยให้คณะผู้สังเกตการ IoT นะครับมาเข้าร่วมสังเกตการด้วย 2. การเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยจะมีการตั้งคณะประสานงานร่วมซึ่งประกอบด้วยฝ่ายเลขานุการ GBC และศูนย์ทุ่นระเบิดของไทยและกัมพูชาภายใน 1 สัปดาห์ เพื่อจัดทำแผนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและกำหนดพื้นที่นำร่องตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเริ่มดำเนินการทันทีภายใน 1 เดือน 3. การปราบอาชญากรรมออนไลน์หรือสแกมเมอร์ได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติของทั้งสองฝ่ายตั้งคณะทำงานภายใน 1 สัปดาห์ เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติงานร่วมกัน ทั้งนี้ฝ่ายไทยได้ส่งมอบข้อมูลและพิกัดที่ตั้งของ scam center กว่า 60 แห่งในกัมพูชา ให้ฝ่ายกัมพูชาไปดำเนินการปราบปรามขั้นเด็ดขาดซึ่งเป็นสิ่งที่คณะทำงานนี้ จะหารือกัน ซึ่งผู้แทนของตำรวจไทยและรองผู้บัญชาการตำรวจกัมพูชาได้หารือกันนอกรอบ เพื่อนัดหมายการประชุมประสานงานตามข้อตกลงนี้เรียบร้อยแล้วโดยมีกำหนดการในวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ที่จังหวัดสระแก้ว 4. การบริหารจัดการพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะกรณีบ้านหนองจาน โดยที่ประชุมได้มอบหมายให้คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ไทยกัมพูชาหารือเพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับพื้นที่ดังกล่าวและให้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC หารือแนวทางการบริหารจัดการบนพื้นฐานของผลการหารือในกรอบที่ JBC โดยในระหว่างนี้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยประสานงานกันเพื่อให้บริหารจัดการสถานการณ์ให้มีความสงบเรียบร้อยทั้งนี้หากโมเดลนี้ประสบความสำเร็จก็จะนำไปใช้กับการบริหารจัดการพื้นที่อื่นที่มีปัญหาลักษณะเดียวกันต่อไป 5. เราได้หารือเรื่องการผ่อนปลนให้มีการผ่านแดนประเภทและบางจุดและระหว่างที่สถานการณ์ยังไม่เป็นปกติเพื่อลดผลกระทบต่อภาคธุรกิจและการขนส่งข้ามแดนโดยเราได้มอบหมายให้กลไก RBC ไปหารือความเป็นไปได้ในการอนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าผ่านจุดผ่านแดนบางจุดที่ไม่มีปัญหาด้านความมั่นคงโดยอาจเริ่มดำเนินการที่จุดผ่านแดนตามแนวชายแดนจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดก่อน โดยสรุปผมเห็นว่านอกจากการที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนแล้วพัฒนาการสำคัญของการประชุม GBC ในครั้งนี้คือการที่ทั้งสองฝ่ายได้กำหนดแนวทางดำเนินการในสองเรื่องที่ไทยให้ความสำคัญแต่ก่อนหน้านี้ฝ่ายกัมพูชายังไม่เคยตอบรับได้แก่การเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการปราบปรามสแกมเมอร์ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยจะติดตามกับฝ่ายกัมพูชาให้มีการดำเนินการตามที่ได้ตกลงกันโดยเร็วสำหรับการประชุม GBC สมัยพิเศษครั้งต่อไปจะกำหนดให้เกิดขึ้นภายใน 30 วันหลังจากนี้โดยมีฝ่ายไทยเป็นเจ้าภาพสุดท้ายนี้ผมขอย้ำว่าไทยและกัมพูชาไม่อาจย้ายหนีจากกันไปได้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ทั้งสองประเทศจะต้องแก้ปัญหาต่างๆโดยสันติวิธีเพื่อนำสันติภาพมาสู่พื้นที่ชายแดนและประชาชนทั้งสองประเทศจะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติอีกครั้งขอบคุณครับนายกรัฐมนตรีนะครับอนุทินนะครับแล้วก็ขอรับทราบแนวทางนะครับท่านได้ย้ำมาว่าคือเรื่องปกป้องอธิปไตยนะครับต้องเป็นลำดับแรกนะครับให้ความสำคัญกับบทบาทของกองทัพนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องคู่กันไปก็คือพี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลในเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับซึ่ง ผมนะครับ ก่อนที่จะเดินทางที่จะไปพบกับท่านเตียเซฮาเนี่ยหลังจากรับนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมก็มีวิธีที่จะ บริหารจัดการนะครับโดยแบ่งโซนนะครับพื้นที่ที่มีความตึงเครียดเนี่ยตามลำดับนะครับ โซนที่1ที่มีความตึงเครียดสูงสุดก็คือ ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2นะครับที่ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์4จังหวัดอันนี้ถือเป็นโซน1มีความตึงเครียดสูงสุดนะครับโซนที่2ที่รองลงมาก็คือพื้นที่ของกองทัพภาคที่1จังหวัดสระแก้วนะครับโซนที่3นะครับ ก็คือจังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับ ซึ่งเป็นโซนที่มีความตึงเครียดน้อยกว่าเพื่อนเพราะฉะนั้นการที่จะคิดที่จะผ่อนปลนอะไรได้เนี่ยก็จะดูตามโซนที่มีความตึงเครียดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นที่มาที่ว่าที่ได้แถลงไปเมื่อสักครู่นะครับว่า พอทางภาคประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับได้ขอให้มีการผ่อนปลนบ้างก็จึงคิดดำเนินการในโซนที่3ก่อนแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ได้มอบหมายให้กับทาง กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดนะเป็นผู้รับผิดชอบเนื่องจากการที่เรามาตรการที่เราควบคุมด่านเนี่ยเป็นมาตรการด้านความมั่นคงเพราะฉะนั้นก็ขอให้ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบนะครับโดยให้หน่วยงานในพื้นที่ได้แก่นะครับกรมศุลกากรกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ สนับสนุนข้อมูลอันนี้คือ แนวทางที่จะมาเจรจานะครับ วันนี้ก่อนการเข้าเจรจาที่เป็นทางการประชุมที่เป็นทางการนะครับผมได้มีโอกาสได้ประชุมแบบ 4I นะครับกับท่านพลเอกเตียเสฮานะครับผมได้ พูดประเด็นสำคัญอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือ ผมได้ นำ สารจากท่านนายกคุณมเนตที่ส่งแสดงความยินดีท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ผมบอกว่าท่านนายกคุณมเนตเนี่ยนะ แสดงความยินดีท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินนะครับ ในข้อความเนี่ยแสดงถึงความที่อยากจะคลี่คลายสถานการณ์เพราะฉะนั้นก็อยากทราบนะครับแนวทางที่จะหารือกันในวันนี้อยากทราบความคืบหน้านะครับ ประการที่2ก็คือผมได้ คุยกับท่านพลเอกเจษฎาว่าประเด็นเจ็บปวดของบ้านเราขนาดนี้ ที่จะต้องรีบแก้ไขก็คือประเด็นเรื่องการที่การเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับ กับเรื่อง บ้านหนองจานนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอความ กรุณาให้ทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้ตอบรับในเรื่องนี้ด้วยนะครับซึ่งผลการประชุมก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับมีการตอบรับจากทาง ฝ่ายกัมพูชาที่มาประชุมนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็เรียนสื่อมวลชนว่าก็คงต้องประเมินผลติดตามกันต่อไปนะครับ ในความจริงใจของทางฝ่ายกัมพูชาที่จะมีการดำเนินการตามผลการประชุมในวันนี้หรือไม่ครับเชิญ